จตุนาเทตุทางเนตานีมาหังวันตุเริ่มจุดเทียนเร็วทุกคน จับตูเนทายันเตพาเทียนไปแจกจ่ายต่อ อาโทราคานิจาเนจางยาเตวาทังอายุวัตสังทิสาจาโรพรหมังยารารัคนาอิเทวันทะจานิสักขาราโจเนมังมหาพุทโธ จาริจาโรเร็วอัตโทวัฏฐานิตังยัตตานิทาริตุ อาคาจารุสัตโต รโมริยจตนาเฮราตินันเนตาโรนาเมวุโธ คารวะ ประเสริฐแล้ว พระองค์ทรงพระเจริญ เย้ เย้ ข้า ก็เทียนปลอดภัยแล้ว จะข้าจุดต่อกันเอาจุดกันดิ
ซื้อซื้อไว้ซื้อไว้ก่อนซื้อแข้งไว้ก่อนก็ได้ มันร้อนซื้อแข้งไว้ก็ได้นี่ครับซื้อแข้งไว้ นั่นเล่นซื้อแข้งไว้เลย
ที่พึ่งแขกที่พึ่งแขกก็บอกเอง เดินกระโจ เดี๋ยวตามที่ปฏิโตเปี้ยงขึ้นกระโบ ไม่ใหญ่ข้างในไหน ยังไม่ไหน ไม่ได้ นี่ แต่ว่า นี่นักนักกับ ปนาตามคนดิงเปรมคนนี้เปรมออกมาเดินแสดงว่าข้างใน ข้างนอกที่ว่าเป็นพระมหากษัตริย์ก็เข้ามามัดมาไม่เลยครับมาเพื่อความอำนวย
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพระพุทธเจ้าประมาคอย ทำไม ที่พระบรมธาตุนี้ที่อัญเชิญมาทั้งหมด ต่อหน้าพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระศาสดา ข้าพเจ้าขอถวายอายุ หนึ่งปี ของข้าพระพุทธเจ้าถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อายุหนึ่งปี ที่ข้าพเจ้าถวายนี้ข้อต่อพระชนมายุให้พระเจ้าอยู่หัว ให้โรคภัยไข้เจ็บในพระวรกายของพระเจ้าอยู่หัวให้ในทันที ด้วยเทพเทวดาฟังคำมาคอย รับทราบแล้วก็บอกต่อ แล้วก็ให้อายุพระเจ้าอยู่หัวยืนขึ้นหนึ่งปีตามอายุของพระคอยเทียนนี้ปัดลง เส้นทิศสัจจะวาจานี้ อเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจนียานังเอตัมมังคลุจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง ปิตุอุปัฏฐานังพุทธตาเอตัมมังคลมุตตมัง จะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัฏฐานิกรรมนิเอตัมมังคลมุตตมังระโวจนิวาโตจะสันตุทินัง คลมุตตมังขันติจะโสวจันสตาสมนานันจะทัสสนังกาเลมสันตโพจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานทัสสนังนิพพานามังพุทธัสสโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสนกัมปติอโศกังวิราชังเขมังกพันธมปราชิตาสัมพันธโสติคันชันติตันเต มังคลมุตตมันติเมตันจะสัพพโลกัสมิงมานะสัม
กังอเว
รังอสปัตตังติทันจรังนิสินโนวาสยานุวายาวตังสวิกตมิภามุทิเทนจอนุปคัม ทังนักิจาตุคัมภสยยังปุนาเรติติ องค์พญาครุฑ องค์พญาครุฑ เป็นพาหนะขององค์พระนารายณ์ ฮอก ไปทรงในพระวรกายของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ไม่ต้องให้พระองค์ทรง ทำกายภาพบำบัดอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโน โกปมาณวันตานิสิริงสปานิอาหิวิชิกาสตถากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหัง
นะโม
ภะคะวะโตนะโมสัตตันนังสัมมาสัมพุทธานังอุเทตยัญจักขุงตังนะมัสสามิหริต ปตวิปภาสังตยัญชเมเตเมนะโมเตจมังลยันตุนะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานัง อาสูตังตังนะมัสสามิหริต นังปตวิปภาสังตยัญชกุตตาวิหเรมุรัตติงเยพรหม เวตกุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจมังปาลยันตุนะมัตถุปานังนะโมวิมุตติยาอิมังสุปริตตังกตวา วาสามากปติ ตัติโลเกสิกิริยมนุตตรังอาวัจจิตวาธรรมพลังสริตวาน สัจจพลมาตาปิตาจนีขันตาชาตเวตปฏิกมสังสัจเจกเตไมหัง ปัจฉลิโตสิกิวติ บุคคลที่จะบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ได้ จะต้องบำเพ็ญบารมี พระบารมีต้องบำเพ็ญให้เต็มรอบทั้งสามสิบประการในสิบทัศนั้น หนึ่งทานบารมี ต้องเป็นผู้ให้อย่างตึงภายทานบารมี สร้างแหล่พระองค์นี้ สองศีลบารมี สี่ปัญญาบารมี ปรัชญาแห่งความพอเพียงคือปัญญาอันสูงสุดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงประทานให้แก่ปวงชนชาวไทยและชาวโลกทั้งหมดได้มองเห็นทางรอด ของประเทศชาติของโลกในอนาคต คือปรัชญาแห่งความพอเพียงเป็นภูมิปัญญาขั้นสูงสุดของมนุษยชาติอีกภูมิปัญญาเป็นคนมีวาจาสิทธิ์พูดจริงทำจริงพูดในทำนั้น นี่คือพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช แปดอธิสถานบารมี โยมเล่พระเจ้าอยู่หัวรูปที่ถวายผ้าไตรเนี่ย อธิสถานหนึ่งอธิสถานบารมี เมตตาบารมีบารมีที่เก้าความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุขพระเจ้าอยู่หัวมีความปรารถนาให้ถวยราชลูกๆเป็นสุขจงทรงลงมือทำงานหนักตลอดชีวิตแห่งพระองค์เพื่อใส่ตัวไปทั่วทุกซอกมุมของสยามประเทศ เมื่อเล่ว่าดิน ทินใดท่านใดที่มีความทุกข์มีปัญหาพระองค์ทรงลงไปทำโครงการพระดำริ ให้หมดปัญหาจากจุดนั้น นี่พระอุเบกขาบารมีคอยสอดส่องดูการนี้เต็มรอบ บุคคลนั้นสามารถอธิษฐานขึ้นสู่พระโพธิสัตว์ได้ องค์พระภูมิพลอดุลยเดชพระองค์นี้ ทรงการวัดนี้ พระองค์ทรงมีกำลังลุกขึ้นได้ มาทักทายประชาชนลูกหลานพระองค์ได้ บารมีสามสิบทัศนี้พระแม่ธรณีเป็นพยาน ให้กับพระพุทธเจ้ามาแล้ว ปัตมังทานปารมีทานอุปปารมีนปรมัตถปารมีตุติยังศีลปารมีจตุทังปัญญาปารมีปัญญาอุปปารมีปัญญาปรมัตถปารมีปัญจมังวิริยปารมีวิริยอุปปารมีวิริยปรมัตถปารมีชัตมังขันติปารมี ทปารมีสัตตมังสัจจาปารมีสัจจาอุปปารมีสัจจาปรมัตถปารมีอัฐมังอธิฏฐานปารมีอธิฏฐานอุปปารมีอธิฏฐานปรมัต
ถปารมี
นวมังเมตตาปารมีเมตตาอุปปารมีเมตตาปรมัตถปารมีทัสมังอุเบกขาปารมีอุเบกขาอุปปารมี
อุเบก
ขาปรมัตถปารมีสมติงสปารมีไมตรีเมตตากรุณา
มุทิตา
อุเบกขากุศลสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอะระหัง
สัม
มาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุต
ตโร
ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวา
ขาโต
ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก จัตตังเวทิตัพโพวินสาวกสังโฆ
อุจุปฏิปัน
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยัตถิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาทัก
ขินาย
โยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสะ